เจ็ดสิบห้า แรง หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท แถมใบมีดด้านหน้าครับพี่น้อง ตัวนี้พร้อมทำงานให้กับพี่น้องเพลาหน้าคาราโล เพลาหลังแบบแกนตรงของ New Holland แท้ๆเลยครับ ตัวนี้ สวยๆงามๆครับพี่น้อง ตัวนี้ ที ที สี่จุดเจ็ดห้า นะครับผม หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น โอ้โห เบาๆ เท่านั้นเองครับพี่น้อง ดาวได้ผ่อนได้ด้วยนะครับพี่น้อง ใช้เงินดาวไม่มากนะครับ เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ให้แรงม้าที่ เอ่อ เจ็ดสิบห้า แรง นิวตันที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับผม ให้แรงนิวตันที่มากเลยนะครับ กองเป็นกองอากาศ สองชั้นนะครับ สวยงามเครื่องยนต์ สี่ สูบ เจ็ดสิบห้า แรงที่ สองพันห้าร้อย รอบนะครับผม ซีซี ของเครื่องยนต์ก็อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยแปด นะครับ ช่วงชักถือว่าเป็นช่วงชักที่ยาวกระบอกสูบใหญ่ ครับผม สวยงามอย่างนี้เลย ระบบเกียร์ก็เป็นระบบ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง ยางหน้าใหญ่มากครับ สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ นะครับผม พร้อมสำหรับการลุงลงไร่เรานะครับ ยางหลังก็ไม่ธรรมดาครับ สิบแปดจุดสี่สามศูนย์ นะครับ มีเวททวงหลังแถมให้ฟรีๆครับพี่น้อง ตัวนี้พี่น้องราคาพิเศษนะครับ เจ็ดสิบห้า แรงตัวใหญ่มากนะครับผม พี ที โอ เป็น พี ที โอ แบบหมุนแบบอิสระนะครับ เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ให้รอบอิสระอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ รอบ ที่เครื่องยนต์ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ข้างหลังยกได้ สองพันห้าร้อย กิโลเลยนะครับผม พี ที โอ หมุนถอยหลังได้ด้วยนะครับ ถือว่าสวยงามมี copper ต่อสำหรับยกใบมีดด้านหน้า พร้อมสำหรับ bar control มาให้พร้อมนะครับตัวนี้ ดอกยางสวยนะครับพี่น้องตัวนี้มาเลยนะครับ มาดูเรื่องของการวางระบบนะครับ มีเบรกมือให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เกียร์ก็เป็นเกียร์ synchro shuttle นะครับผม ที่พร้อม ให้ใช้งาน แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง รวดเร็วคล่องตัว นะครับ เกียร์ถอยหลังก็อยู่ ด้านซ้ายมือของเรานะครับ มีเบรกมือให้ด้วย นะครับ มีเกียร์ high low เกียร์หลักก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มี draft เป็น draft control ด้วยนะครับพี่น้อง ตัวนี้สามารถตั้งได้ นะครับ เกียร์ของเรา ครับ เดินหน้าถอยหลังก็อยู่ซ้ายมือเรานะครับผม ครับ พี ที โอ สับเกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ด้านออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ New Holland เลยนะครับ ขอบคุณครับ